ครับก็อันนี้ก็เป็นตู้เชื่อมที่ขาย ประกาศขายใน ดี ไอ วาย Review นะ ก็พอดีก็อันนี้ก็ คุณธนงศักดิ์ได้ รับเรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดเอาไปส่งให้ที่บ้านนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็แอดอยู่แถวประเวศนะ ลูกค้าเขาอยู่ที่ร่มเกล้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแว้นไปส่งนะ ก็รีวิวให้ดูก่อนนะครับ ก็คือ หลายคนก็คงสงสัยเนาะ <laughs> อ่ะตัวนี้เป็นตู้เชื่อมธูปนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ นะขนาดเล็กนะครับก็สเปคสามารถใช้งานได้ไม่ต่างกับจากตัวใหญ่นะ แล้วก็นี่แอดซื้อมาใช้เพียงครั้งเดียวนะทำท่อเสียรถไฟฟ้านะครับผม อ่าเชื่อมธูปไปได้แค่ ห้าหก เส้นเองมั้ง อ่ะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้งานอีกเลยนะครับ นี่สายไฟนี่ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ ตอนนี้เสียบไฟแล้วก็ลองเปิดดูนะ ก็มาให้ดูก่อนนะว่าของใช้ได้ไหม สิ่งที่คุณธนงศักดิ์จะได้ไปนะก็คือไอ้นี่ชุดใหม่นะ อันนี้ชุดใหม่ของไอ้ของชุดไอ้เครื่องไอ้เชื่อมมิกของผมนั่นแหละแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ผมก็จะให้ชุดนี้ไปนะส่วนไอ้ชุดเก่าของมันอ่ะผมผมขอรับไปนะ อ่ะก็ลองมาลองเชื่อมกันดูนะครับผม นี่นะ จะเห็นไหมเห็นมั้งเห็นแหละ อ่ะ นี่นะ เป็นไงบ้างฮะไฟแรงใช้ได้เลยนะ อันนี้เพราะว่าแอดเปิดเปิดเปิดความแรงสุดเลยนะครับผม อ่ะสำหรับคุณธนงศักดิ์นะก็เห็นแล้วนะสินค้าใช้ใช้งานได้นะครับผมก็คุ้มมากนะได้ไปนะห้าร้อยบาทกับบวกค่าจะส่งห้าสิบบาทนะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดไปส่งให้เองนะครับผม จบจบลงไปฮะสำหรับทุกคนที่สนใจนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ